คุณยูโร คุณยูโรเอา 10 ต้น แม่อาชิเอา 10 ต้น แม่อาชิแถมเพิ่นสองต้น
เอาไปปลูกซะเลย
ปลูกบ้านอินแปง
เออ แล้วปลูกเหอะ
อัน เฮ้อแม่อาชิ พ่ออาชิแล้วไปปลูกเหอะ
โอ้ย เขาก็ขุดหลุมน้อยๆ แล้วมันก็ตายแล้วท่าน
<laughs> มีตา ซื้อขี้ดินไปพร้อม ลุงพลเราไปปลูกเหอะบ่ บอกลุงพลแน่เด้อ บอกลุงพลแน่เด้อ เฮอไปปลูกเหอะ
คันค่อยปลูกนะ ขุดหลุมกว้างเป็นเมตรพุ้นใด ลึกเป็นเมตรพุ้นใด
<laughs> เฮ้อลุง บอกลุงพลแน่เด้อ ไปปลูกเหอะคุณยูโรแน่
โอ้ย ต้นละหมื่น 20,000 บ่ได้ ค่อยปลูกหั่น
ก็ยังเราฝากบอกลุงพลเฮ้อ มี อ้าว อันนี้แม่นลุงพล ฝากบอก
เออ ฝากบอกได้ บ่แม่นลุงพลได้
คุณเพนเหลอสานี่นะ รับโทรศัพท์นี่นะเพ้อ
โอ้ย ฝากแฝดลุงพล
ฮะ
แฝดลุงพล
แฝดลุงพล
แฝดคุณละผา
บ่
เออ มาจักโมงนะ
อันนี้ละ แต่ค่อยอันไปวัดมาแล้วก็ไป ถ้าอีแอนอยู่ อีแอนมันยังมีแล้ว แอนมานำ อีแอน
อีแอนเป็นเพ้อ
แอดมินเจ้า มื้อนี้วันอาทิตย์เขาหยุด
ฮะ เพ้อจะอีแอนนะ
<laughs> แอดมินเจ้า วันอาทิตย์เขาหยุด
คนเดียวกันเนี่ยบอกอีไงฮะ
<laughs> คนเดียว คนเดียว
โอ้
มันเอาไปเบิ่งหมา มันเอาไปเอาอาหารให้หมาก่อน มันว่า
โอ้ มันมาแล้วบ่
มานำค่อยนี่ล่ะ เมือนำเดียวนี่ล่ะ
เอ้า สุเจ้าสิมาเฮ็ดเพ้อ
อ่ะ เอาผักหวานไปปลูกเหอะ
อ่ะ แล้วอีแอนมันมาเฮ็ดเพ้อ
อ่ะ มันไปดิ้น มันจะไปเบิ่ง มันจะไปดิ้นบ้านโคกหนองนา
อ้าว บัดต้นทุเรียนค่อยก็บ่ไปเบิ่งเออจ้า
ต้นทุเรียนเจ้าบ่ เป็นดอกแล้ว ต้นทุเรียนเจ้าน่ะเป็นดอก ฮะ
บ่แม่นหนอนเจาะหลายแล้วบ่
ค่อยว่าเอายาสูบน่ะไปมัดใส่ปลายมัน พัดหืนไม่ได้เหมือนหวานนี่นะ มันไม่ได้
เออ เอาไอ้นั่นน่ะ
เออ
เอาไอ้ เดี๋ยวไอ้ปั่นน้ำไอ้กระเทียมซะก่อน หมักเอาน้ำกระเทียมผสมกับน้ำยาสูบอะ
บ่ ค่อยว่าไปเอาเบอร์ยาสูบของอาจารย์สมบัติและเอามามัดมัดแล้วก็เอาไปมัดใส่ปลายมัน พัดหืนไม่ได้เมื่อวานนี่นะ
บ่ได้มัดใส่ปลายแล้ว เอามาหมักเอาน้ำมัน กันเอาน้ำมัน
เอามาหดบ่มันนี่
แม่น เอาฉีดพ่นนั่นล่ะ เพราะว่าไอ้ น้ำหมักกระเทียมกับยาสูบอะ ยาเมานั่นล่ะ
บ่
หมักเอาน้ำแล้วฉีดพ่น แล้วก็ฉีดเข้าไปในฮูหนอนนั่นล่ะ
โอ้ เสื้อสลิง
แม่น ใส่สลิง ใส่สลิง เออใส่สลิงอะ
ฉีดเข้าไป
ฉีดเข้าไปในฮูหนอนนั่นแหละก็ เพราะว่าหนอนมันซ่อนเข้าไปทางในมัน แล้วก็ฉีดเข้าไป แล้วก็ที่เหลือก็ฉีดพ่นลำต้นมัน
บ่
แล้วก็ปูนแดง ปูนแดงผสมน้ำนี่คือจั่งมันปูนเฮาเหนียวๆ นั่นล่ะ เอาไปทาต้นลำต้นไอ้ทุเรียนบัดนี้
โอ้
เออ พอกเต็มเลย เดี๋ยวยังเราไปเฮ็ดเนาะจ้ะ
บ่ เจ้ามาแล้วมาเอ็ด มันเป็นดอก มันเป็นสามโพง เป็นสามโพงแหละ สามโพง
เออ มันเป็นสามพวงแหละ ปุ๋ยก็บ่ทันได้ไปฉีดพ่นมันเลยนะ เพราะว่าน่ะมันสิจับดอก
โอ้ย หมาสองตัวนั่นก็ไปขี้ใส่เงามันน่ะ
เออ ขี้จะเป็นปุ๋ยไปเป็นหยัง ขี้หมาน่ะปุ๋ย
ไปเมื่อวานนี่ ไปเมื่อวานนี่อาชีดีนเก็บขี้หมาแล้วก็เอาต้นทุเรียน อ้าย มันว่า
<laughs>
เออ ว่าเอาหมาสองตัวฮู้จักความแท้เนาะ ว่าซั่นเนาะ
จะได้ปุ๋ยยังไงอยู่เฮือนเจ้าน่ะ ได้ปุ๋ยสูตร 15 อยู่บ่
สูตร 15 ได้อยู่บ่เอ
ไม่ได้ แต่ยูเล่
ได้แต่ยูเล่ ไม่ได้สูตร 15
อ๋อ มันใส่สูตร 15 เด้ มันสูตร 15 สูตรหยังก็ได้ที่มีโพแทสเซียมน่ะ ตัวเคหลังน่ะ
บ่
มีบ่ 0060 มีบ่ ใส่หัวมันคือเจ้าน่ะ
ได้อยู่บ่เอ 0060 ไม่ได้ ได้แต่ยูเล่
ไม่ได้ซื้อ จะหาปลูกเมื่อวาน
เมื่อวานนี่มันซื้อยูเล่มาหว่าน เสื้อปุมันเมื่อวานนี้
โอ้ย อันแบบสูตรลงหัวมีได้เลยบ่
ไม่ได้เลย ยังไม่ได้ซื้อ มันบอก เอ้า สูตรลงโหนะยังไม่ได้ ไม่ได้ซื้อ มันบอก
เพราะว่าใส่ยูเรียดอกมันก็ร่วงอะเนาะ มันต้องใส่ไอ้
สูตร 15 เนาะ เออ แล้วยังเฮออีแอนซื้อวางกิโลหนึ่งนี่ก็หว่านเฮาเลย เงาเดียว
โอ้ มันหลายโพด ก็ตายเท่าแหละต้นทุเรียน
เออ มันย่อยเซอร์ มันย่อยเซอร์
เอาใส่สัก
สั้นแล้วอันนั้น
สักกำสองกำนี่ก็พอ มีบ่ของแม่แตะได้อยู่บ่ ถามมันเบิ่งดู
ถามแม่แตะบ่ เดี๋ยวค่อย เออ ค่อยยังถามเบิ่งอยู่แต่ เออ ค่อยละ เออ ค่อยละเอาไปพร้อมอีแอนนี่แล้ว มันว่ามันละเอาไป เอาอันเกอมาอยู่ มันละเอาไป ค่อยละเอาไปพร้อม
หาให้แน่ แล้วก็เอาไปเฮ็ดคลิปอันหว่านนะให้ค่อยแน่
เออ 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 เออ
เพราะว่าบางเทื่อมันติดหมากนะ มันยังเราได้กินจักหน่อยสองหน่วยอยู่
อันแย้ม แย้ม เท่าได้ปุ๋ยอันสูตร 15 อยู่บ่ อันจะไปเชื่อต้นทุเรียนลุงพลไม่ได้เอาหลายเดี๋ยวเอาจักหน่อย เอา
เอาสักสองสามกำนี่นะ
เอาจัก 3 กำ
เออ 3 กำมือนี่ละ บ่หลายดอก
เอาไปเชื่อต้นทุเรียนให้เรา
เออ
ยังอยู่บ่ ไปเอาให้แน่ มีเอาหลายดอก เอาจัก 3 กำนี่ล่ะ
เออ ใส่ ใส่เพราะมัน
เอามาเสิร์ฟต้นทุเรียนให้เรา
ก็นี่เขาว่าแนวนั้นได้การนะเขาว่า
บ่
ค่อยเอาง่อยไม่เป็น
เจ้าเอาไปเอาค่อยแน่ ค่อยเราเอาไปพร้อมอีแอน ไปซื้ออันต้นทุเรียนให้เรา
ก็รู้จักว่าบักบีบอก
เออ เดี๋ยวนี้มันเป็นดอกแล้วเป็นสามโพง
ว่าบักบี
โอเคเด้อ โอเคเด้อ
จ้า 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 ตาแต๊ดลงไปเถอะ
แล้วแสดงว่าไปเต่างอยแม่นบ่เจ๊นี่
เขาไปเบิดแล้ว ข้อยยังไม่ไปอยู่วัด ข้อยเอาคลิปนี้ก่อน ลุง ปุ๋ยมะ เอาว่างเครื่องถุงนี่ล่ะ มื้อมันได้แล้ว ไปอยู่เอาอันนั้นมาฝากอยู่ ดอกกระเจียวกับอันผักหวานกับอันพิเศษเฮอลุงเฮออันปู่ผ่อง
ครับ ข้อยก็ว่าเจ้าก็ยากเลยเนาะว่า ข้อยก็จะให้เจ้าดี ข้อยก็จนเมื่อยละ
อย่าให้เราดีเนาะ
ครับ
เยอะหัน
ไปสี่เพื่อห้าเบอร์
นั่นล่ะ
นี่ข้อยก็เมื่อยขับรถ เอ๊ะ ว่าเฒ่าจังละดี มันยากไปแล้ว
นั่นล่ะ อย่าให้เราดี อย่าให้คือเก่าตอนนั้นแล้ว โอ้ย เบิ่งเพื่อกะคัด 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 หั่นล่ะ โรคเพื่อโรคมัน แต่ละคนกะโรค
ข้อยก็ซอยเจ้าวันนี้ก็มีได้ธรรมดา
เฮาเอามาแต่เมื่อเกิดพุ้นน่ะ
มันเป็นกรรมพันธุ์นำได้ ข้อยว่าอยู่ไปหารักษาใหม่อยู่มันว่า
ไป แต่ไปเอาเฮือท่าก่อน ท่าเอานำ
ไปที่ลูกกระตา มันมีอันนั้นน่ะ กันเด็กสมัยนั้นก็ปู่ดูดๆ เลย บัดแล้วมันก็ อันพอลง พอลงล่ะ
บางคนว่า ยายบัดเอ้ย บางคนว่าผียังว่ายังเป็นลาย เออ ว่าก็ฟ้อนแล้วว่ะ ไม่เห็นว่ามันมาฟ้อนเมื่อกี้ฮะ
เหยา เหยา เขาเว้าน่ะ เหยาแล้วดี ปานปิดทิมน่ะ นายแตงโมเว้าเมื่อวานนี่
มาไม่ได้ลองเจ้าเว้า
ยายแตงโมเว้ายา จักแล้ว ยายบัดว่านั่นเลยใส่ยายอุ่น
เจ้าเอาไปหาดูว่าหมอเหยาเอา
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ